คำถามต่อมาครับการอ่านซูเราะห์3 กุ้ลก่อนนอนอาจารย์ที่ถูกต้องแล้วเนี่ยต้องอ่านอย่างไร ต้องอ่านเรียงลำดับไหมครับหรือว่าสลับกันได้ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อะลานบีนะมุฮัมมัด ที่ถูกต้องก็คืออ่านให้ครบ3ต้น แต่ที่ดีกว่าก็คือให้เรียงลำดับ นะเพราะการอ่านทั้ง3ต้นนะถือว่าพี่น้องได้อ่านครบถือว่าพี่น้องได้อามันแล้วได้ทำพี่น้องอ่านจะอ่านอัลฟะลักก่อนอัลอิคลาสแล้วตามด้วยอันนัสหรือว่านึกอันนัสได้ก่อนก็อ่านอันนัสอัลฟะลักหรืออิคลาสก็ได้ แต่ที่ดีสมควรเรียงตามลำดับเรียงตามลำดับก็คือ เรียงอ่านเวลาเราอ่านต้องอ่านจากด้านหน้ามาก็คืออ่านซูเราะห์อัลอิคลาสเสร็จแล้วซึ่งจะมาสู่ซูเราะห์อัลฟะลักกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักและต้นสุดท้ายก็คือซูเราะห์อันนัสเรียงตามลำดับซึ่งสิ่งใดที่เราสุลต่านศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำตามลำดับเอาไว้สมควรที่จะเรียงตามลำดับถึงแม้จะไม่มีคำสั่งจำกัดไว้เลยว่าต้องเรียงแบบนี้เป๊ะๆแต่เพื่อเป็นการรักษามาตรฐานและรูปแบบ นะครับฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยบรรดาซะลัฟเขาจึงเวลาจะทำแล้วเขาจะพูดกันอยู่เป็นอับดาอูบีบิมาบะดะอัลลอฮุบิฮีอัลลอฮ์เริ่มต้นไว้ตรงไหนจะทำตามแบบนั้นครับซะลัฟบางท่านเนี่ยพี่น้องทราบไหมครับเวลาเขาอาบน้ำละหมาดเนี่ย เวลาเขาล้างหน้ามาถึงล้างมือเนี่ยเขาจะล้างมือไปถึงข้อศอกแต่พวกเราเนี่ยเวลาอยู่ใต้ก๊อกเนี่ยเราเห็นเอาข้อศอกขึ้นแล้วก็ล้างข้อศอกลงมาที่มือเขาบอกเนี่ยมันย้อนแย้งกับคำสั่งบอกให้ล้างจากมือไปถึงข้อศอกงั้นครับเขาเวลาคนที่เขาเป็นคนเคร่งเนี่ยเขาจะล้างจากมือเนี่ยไปถึงข้อศอกนะอันนี้คือข้อสังเกตกันแล้วกันจะถามว่ามันทั่วไหมทั่วพี่น้องจะล้างจากข้อศอกไปถึงปลายมือก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะบางคนเวลาถ้าเราแขนมาแล้วก็ไปรองใต้ก๊อกแบบนี้ถูถูถูมันก็ทั่วตั้งแต่มือจนกระทั่งถึงข้อศอกแล้วเพียงแต่ว่าเขาตะอัดดุก็คือรักษามารยาทกับสำนวนของกุรอานว่าในเมื่อกุรอานบอกให้ล้างตั้งแต่มือไปจนถึงข้อศอกเขาก็ทำตามนะครับอันนี้คือความประเสริฐกว่างั้นพี่น้องอ่านสามกุลเนี่ยจะเรียงก็ได้สลับก็ได้แต่ที่ดีกว่าก็คือเรียงแต่ถ้าพี่น้องอ่านครบ3ต้นอินชาอัลลอฮ์มีสรรพคุณตามที่อัลกุรอานบอกไว้ก็คืออัลลอฮ์จะให้ความคุ้มครองให้ผู้มาอารักขาเราในคืนนั้นตลอดทั้งคืนนะครับยินชัยฏอนจะไม่รบกวน